สวัสดีค่ะเฟิร์สจากคอนโดไทยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ The Capital เอกมัยทองหล่อค่ะ ห้องนี้นะคะ 3 ห้องนอนค่ะ ขนาด 70 ตารางเมตรนะคะ จากประตูทางเข้ามานะคะ ส่วนของตรงกลางค่ะ จะเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ บริเวณตรงกลางค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่น ทีวีนะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ ถัดมาในด้านนี้นะคะ ด้านข้างของประตูทางเข้าค่ะ จะเป็นส่วนของบริเวณห้องครัวนะคะ ตู้เย็นค่ะ 2 ประตูใหญ่นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ เป็นครัวบิวท์อินนะคะ ซิงค์พร้อมกับเตาไฟฟ้านะคะ เตาไฟฟ้ามี4หัวค่ะ ไมโครเวฟนะคะ ด้านข้างนี้ค่ะ ในส่วนของห้องซักผ้านะคะ เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้านะคะ แยกกัน เดินเข้ามาในส่วนตรงนี้ค่ะ หลังจากประตูตรงนี้ไปจะเป็นส่วนของห้องเมดนะคะ ห้องน้ำค่ะ ของแม่บ้าน อันนี้ภายในห้องนี้ก็จะเป็นห้องเปล่านะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า1ตู้ค่ะ ต่อมานะคะ ด้านข้างนี้ค่ะ ตรงกับประตูทางเข้านะคะ จะเป็นส่วนของชั้นเก็บของค่ะ รวมถึงชั้นวางรองเท้านะคะ ในตรงนี้ค่ะ ห้องนอนนะคะ เตียงนอนนะคะ ขนาด 6 ฟุตค่ะ ปลายเตียงนะคะ จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า เป็นบิวท์อินนะคะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีฉากนะคะ เป็นประตูกระจกค่ะ กั้น มีเรนชาวเวอร์นะคะ ถัดมาค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ ด้านข้างของประตูทางเข้าเลย มันจะมีสวนค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนส่วนตัวนะคะ สำหรับห้องนี้โดยเฉพาะ เป็นพื้นที่ outdoor ค่ะ ด้านนอกก็จะติดปิดตึกพอดีนะคะ ถัดมาค่ะ ด้านข้างนี้นะคะจะเป็นส่วนของ ห้องนอนค่ะ อีกห้องนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ เป็น Master Bedroom ค่ะ มีอ่างอาบน้ำนะคะ ด้านข้างอ่างอาบน้ำก็จะแยกกับบริเวณ ที่อาบน้ำอีกชั้นนะคะ ถูกกั้นด้วยกระจกบานเลื่อนค่ะ กระจกเป็นประตูนะคะ ปิดแยกส่วน นะคะ ในส่วนของบริเวณห้องนอนค่ะ เตียงนอนเช่นกันค่ะ 6 ฟุตนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นส่วนของ ชั้นวางทีวีนะคะ เป็นส่วนของ ตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นตัว L ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นวิวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ ห้องชั้นนี้นะคะจะมีอยู่แค่2ห้องนะคะ ขนาดห้องเท่ากัน ทำให้เป็นส่วนตัวมากค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำกลางนะคะ มีส่วนของอ่างน้ำ อันนี้ห้องนอนนะคะ อีกห้องหนึ่ง นี่ค่ะ ห้องนี้นะคะ จะเป็นเตียง 3.5 ฟุต 2 เตียงนะคะ ต่อกันก็คือจะเป็น ดับเบิลเบด เลย ฝั่งนี้นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ยาวมาเป็นโต๊ะทำงานนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เช่นกันค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ห้องนี้ก็คือแบ่ง แยกส่วน2ฝั่งเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ วิวเดียวกับห้องเมื่อสักครู่ค่ะ เป็นวิวของถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @คอนโดไทย 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081 7554 553 Line @คอนโดไทย Facebook @condothai.co.th